ยินดีที่ได้พบกันอีกประกันเทสลาของคุณหมดแล้วสนใจต่อไหมอืมไม่ละจ่ายทิ้งปีนึงตั้งห้าหมื่นเอาเงินไปออมหุ้นดีกว่าช่วงนี้กระแสกำลังมาแต่ถ้าคุณเจออุบัติเหตุหรือรถที่ซื้อมาสูญหายสองล้านที่ซื้อมาหายหมดเลยนะมันไม่เกิดหรอกเพราะฉันเป็นคนรอบคอบเออรอบคอบแต่ไม่ทำประกันโชคดีแล้วกัน โฮโฮหุ้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือนโคตรคุ้ม ฮัลโหลอันนี้คุณป้อมจากบริษัทสามกงใช่ไหมใช่แล้วผมรอนที่ปรึกษาการเงินที่เจอกันในงานสัมมนาเห็นว่าคุณไม่เคยวางแผนการเงินเลยผมเลยอยาก วางผงวางแผนอะไรอายุยี่สิบเจ็ดต้องลงทุนอย่างเดียว
A few moments later.
เดี๋ยวไปเคลือบสีรถดีกว่า ก็อย่ามาจี้จะมันมากไปมันจะเป็น เฮ้ยแมววันนี้รู้สึกโชคดีจังได้เลื่อนขั้นด้วย คุณชนรถคู่กรณีเละเทะขนาดนี้มีอะไรแก้ตัวไหมขอโทษผมหลบแมวงั้นเรียกประกันมาเลยคู่กรณีของคุณไปห้อง ไอ ซี ยู แล้วดูจากสภาพรถที่เละเทะแล้วน่าจะหลายล้านงานนี้ขนาดนั้นเลยแต่ผมไม่มีประกันแล้ว ใจเย็นๆนะคุณป้อมคุณโดนคดีแพ่งนี่คือค่าเสียหาย ค่ารถคาเยนห้าล้านค่ารักษาคู่กรณีหนึ่งเดือนสองล้าน บวกรถเราเองอีกล้านห้าถ้ายอมถ่ายโอนความเสี่ยงทำประกันห้าหมื่นตั้งแต่ตอนนั้นอีกรอบ ฮัลโหลสวัสดีคุณป้อมเห็นว่าเจออุบัติเหตุเหรอใช่แล้ว โอ้ช่างน่าสงสาร โอเคงั้นวางสายโทษทีทีแต่คุณยังสามารถวางแผนการเงินทำประกันชีวิตสุขภาพหรือออมทรัพย์ได้อยู่นะยังถ่ายโอนความเสี่ยงทันใช่ไหมอันนี้งั้นต้องทำยังไงผมสามารถวางแผนการเงินให้ได้ทักมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มาปรึกษาก่อนได้ล่ะ